สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ การจะดูดวงชะตาว่าปีไหนดี ปีไหนร้ายนะปีไหนจะ โชคดีอันนี้แบบคร่าวๆนะครับ ใช้ตำราทักษะพยากรณ์นะครับ ก็ขอบคุณที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ ยังไงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามหน่อยนะครับว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ ฝากเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามครับผู้สนับสนุนหลักทางรายการของเราครับสิงห์คำรามคำรามสู้นะครับเครื่องดื่มที่มีประโยชน์หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าตู้แช่ปั๊มน้ำมันนะทั่วไปหาได้ง่ายๆท่านที่เกิดวันอังคารนะ นี่ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ ทิศที่สถิตอยู่คือทิศเอชเขาเรียกว่าทิศอาคเนย์ นะทิศอาคเนย์ตะวันออกเฉียงใต้นี่นะ เนี่ยเห็นไหมอังคารเป็นทิศของบริวารเป็นภูมิบริวารอย่างนี้นะสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร อังคารเป็นบริวาร พุธเป็นอายุ เสาร์เป็นเดช พฤหัสเป็นสี ราหูเป็นมูละ นะครับ ศุกร์เป็นอุตสาหะ นะ อาทิตย์เป็นมนตรี จันทร์เป็นกาลกินีอ่าทีนี้ท่องไว้ก่อนนะถ้าใครกลัวจำไม่ได้ก็จดไว้เนี่ยจดตามตารางแบบนี้ไว้ ทีนี้วิธีการนับว่าจะดีจะร้ายจะปีไหนยังไงเอาก่อนวันเกิดของเราเนี่ยใครที่เกิดวันอังคารบางท่านอาจจะยังสับสนด้วยซ้ำนะ ในทางโหราศาสตร์เราจะนับคนที่เกิดวันอังคารก็คือคนที่เกิดตั้งแต่เช้าวันอังคารเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ขึ้น อีกวันหนึ่ง คือ คร่าวๆนะก็คือหกโมงเช้า จน ตีห้า ห้าสิบเก้าสมมุติ ของเช้าวันพุธ อ่าก็คือเนี่ยคนที่เกิดวันอังคารตราบใดที่ว่าพระอาทิตย์ในวันพุธยังไม่ขึ้นเนี่ยท่านยังเป็นคนวันอังคารอยู่ เราจะไม่นับเปลี่ยนวันตอนเที่ยงคืน แบบสากลนะเพราะว่าหลักสากลเนี่ยเขานับเที่ยงคืนถูกไหมเปลี่ยนวันใหม่เพราะว่าเป็นการเทียบเวลาของซีกโลกตะวันออกและตะวันตกไง เพื่อให้ไม่เขาเรียกว่าอะไรให้มันอยู่ในยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยกันทั้งโลกไม่งั้นมันจะเปลี่ยนวัน นะเลยต้องตัดเวลากันที่เที่ยงคืนนะครับ ฉะนั้น ในทางโหราศาสตร์แต่โบราณกาลเนี่ยในการที่ดูดวงดาวดูเขาเรียกว่ากำลังวันหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราใช้หลักธรรมชาติอะ เราใช้หลักธรรมชาติว่า เช้าอีกวันหนึ่งก็คืออีกวันหนึ่งนะพระอาทิตย์ขึ้นวันพุธนั่นแหละถึงเกิดวันพุธแต่ อังคารเนี่ยก็คือตั้งแต่เช้าวันอังคาร ซึ่งก็ต้องดูที่พระอาทิตย์ขึ้นจริงด้วยว่าขึ้นกี่โมงบางครั้งพระอาทิตย์ขึ้น หกโมงครึ่ง ถ้าคุณเกิดวันนั้นคุณเกิดประมาณหกโมงห้านาทีเงี้ยแต่พระอาทิตย์ขึ้นหกโมงครึ่งคุณเป็นคนวันจันทร์เลยนะ เข้าใจไหม งั้นวันอังคารนี่คือพระอาทิตย์ เช้าอ่ะคนที่เกิดเช้าไปแล้วเนี่ยเจ็ดโมงไปแล้วเนี่ย จนถึง ตีห้าของคืนอีกวันนึงก็นั่นแหละก็คือวันอังคารนะนะ จนกว่าจะเช้าอีกวันหนึ่งนะครับฉะนั้น ไปเช็คดูนะ <laughs> ไปเช็คดูว่าถ้าคนที่เกิดกลางวันไม่มีปัญหากลางวันหรือกลางคืนก่อน เอ่อพวกนี้คนที่ยังมีปัญหาแบบคาบเกี่ยววันจริงๆคือคนที่เกิดประมาณช่วงเช้ามืดนั่นแหละ เพราะไม่แน่ใจว่ามันมันพระอาทิตย์มันขึ้นหรือยัง นะแต่คนที่เกิดหลังเที่ยงคืนเนี่ย ให้เข้าใจด้วยนะว่าเออท่านท่านมีโอกาส ไม่ใช่มีโอกาสท่านนะเกิดของคืนวันนั้น นะครับ เกิดวันอังคารตีสามก็คือคืนวันอังคาร ก็เป็นวันอังคาร แต่ในหลักฐานทางราชการเนี่ยเวลาเขาแจ้งเกิดเขาจะแจ้งเกิดว่าตีสามวันพุธ เพราะมันเปลี่ยนวันแล้วตอนเที่ยงคืนใช่ไหมแต่จริงก็คือท่านเกิดวันอังคารแต่หลักฐานในทางราชการในอะไรเงี้ยก็ก็เป็นวันพุธไปนั่นแหละนะครับแต่เวลาเรามาดูดวงเนี่ยเรา ต้องนับที่วันอังคารนะครับอ่ะสำหรับท่านที่เคลียร์ไม่มีปัญหาอะไรกันเนี่ยบริวารอายุเดชสีนะทีนี้เวลานับ ก็นับง่ายๆครับ เกิดวันอังคารก็นับที่หนึ่งนับหนึ่งตรงนี้ คือวันเกิดเลยนะเกิดอุแวะอุแวะมาเลยนะนับหนึ่งเลยเรานับอายุย่างหรือว่าอายุโหน นะ สมมติเราเกิดพศสองพันห้าร้อย สิบสอง เกิดสองพันห้าร้อยสิบสองก็นับหนึ่งตรงนี้เลยวันอังคารนะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ เจ็ด พอแปดเนี่ยเรายังไม่ไปตรงนี้นะตาพอถึงภูมิอาทิตย์เนี่ย เราจะเข้าตากลางพักก่อนหนึ่งปี อ่า นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วค่อยไปเก้าอ่าแล้วก็สิบ นะเนี่ยสิบ สิบแล้วก็นับต่อไปสิบเอ็ด สิบสองทีนี้เราก็จะดูว่า อังคารที่เป็นบริวารเนี่ย มันเคลื่อนตามไปด้วย หนึ่งสองสาม บริวารจรเป็นเดช นี่เวลาอ่านอ่านอย่างนี้ บริวารจรเป็นเดช ก็ตัวเองก็ มีกำลังวังชาแข็งแกร่งขึ้น นะใช่ไหม สังเกตไหมเด็กอายุ สามสี่ ขวบเนี่ยมันกำลังดื้อ เพราะอะไรบริวารจรเป็นเดชไงเข้าใจไหม อ่า บริวารจรเป็นเดชเนี่ยกำลังดื้อเลยนะ เนี่ยสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะหก ตกอะไรอุตสาหะบริวารจรเป็นอุตสาหะ ปีนั้นก็เหนื่อยหน่อย อ่าปีนั้นก็เหนื่อยหน่อยนะครับ เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าอย่าลืมตกตากลางนะครับพอถึงอาทิตย์แล้วตกตากลางเก้าสิบเนี่ย เนี่ยสิบปีก็จะจรกลับมาที่วันเกิดอีกครั้งก็คือวันอังคารอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็นับไปเรื่อยนะเวลานับนับลัดนับยังไง สิบถูกไหม ยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่าจริงไหม เรานับถึงสิบแล้วใช่ไหมอ่ะสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่งั้นเวลานับเรานับลัดได้สิบยี่สิบสามสิบแล้วก็นับต่อไปเลยอายุเท่าไหร่สมมติสามสิบหก สามสิบใช่ไหมสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกตกอะไรกาลกินีอ้าวปีนั้นซวย ปีนั้นซวย คนเกิดวันอังคาร อายุสามสิบหก นะอายุเก้า อายุยี่สิบแปด อายุอายุเก้าขวบอายุยี่สิบเจ็ดขวบอายุสามสิบหกขวบสังเกตไหม เก้าใช่ไหม เก้าสิบแปดอ่าสิบแปดด้วย สิบแปดยี่สิบเจ็ดสามสิบหก จะเป็นปีที่ไม่ดีเพราะจะตกกาลกินี ทำไมตกไม่ดีเพราะว่า เนี่ยจะเป็นช่วงตก กาลกินีก็แปลว่าไม่ดีอ่ะทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะเสียหาย คือคนเกิดวันอังคารเนี่ย ดาวจันทร์เป็นกาลกินีขอโทษนะครับผู้หญิงที่เกิดวันอังคารเนี่ย อันเนี้ยเหมือนเขาเรียกว่า เหมือนกับ เสียหายในความ เป็นผู้หญิง ต้องบอกอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พาดพิงถึงใครหรือว่าใครแต่ว่าเป็นลักษณะที่ตามหลักโหราศาสตร์มันเป็นอย่างนั้นผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร มันจะพร่องในเรื่องของความสวยความงาม ในเรื่องของเสน่ห์ไม่ใช่ว่าหน้าตาไม่สวยนะบางครั้งอ่ะสวย บางครั้งก็สวยแต่แต่อาจจะขาดเสน่ห์บางอย่าง อ่าบางครั้งนิสัย อาจจะห้าวเป็นผู้ชายนิดๆอะไรนะในลักษณะเนี้ยน่ะเนี่ยคนเกิดวันอังคารนะถ้าเป็นผู้หญิงอะนะ นะเพราะอะไรเพราะจันทร์เป็นกาลกินี มันชัดเจน นะครับ งั้นก็ต้องไหนลองพิจารณานะคนเกิดวันอังคารผู้หญิงเนี่ย นะ ลองพิจารณาว่ามันมันมันจริงไหมลองลองบอกเข้ามาได้นะเป็นสถิตินะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่สวยบางคนก็อาจจะ ไม่สวยบางคนก็อาจจะไม่มีเสน่ห์บางคนก็อาจจะห้าวเป็นผู้ชายอาจจะไม่ใช่เป็นพวกสาวหล่อก็ได้นะแต่อาจจะแบบเหมือนกับ เป็นเป็นผู้หญิงที่แบบ ห้าวๆหน่อยเป็นลักษณะเนี้ย เงี้ยก็ แล้วแต่นะมันจะเป็นลักษณะเนี้ยนะงั้นปีที่มันจะเสียก็คืออายุเก้าอายุสิบแปดอายุยี่สิบเจ็ดอายุสามสิบหก เพราะมันจะเป็นปีที่ตกกาลกินี นะครับสังเกตได้ อ่ะถ้าอายุสักสี่สิบสี่อ่ะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่อ่าสี่สี่ตกตรงกลางตกตากลางนับยังไงอาจารย์จะเอายังไงอะดาวเกต สำหรับผม ใช้ดาวพฤหัสแทนในปีนั้นครับ ใช้ดาวพฤหัสแทน นะปีไหนที่ตกตรงกลางนะตกตากลางเนี่ยให้ใช้ดาวพฤหัสแทนพฤหัสจะเป็นบริวาร จรพฤหัสเป็นอะไรเป็นสีโอ้ดี ชีวิตนี้เจอสีสองครั้งสิบปีเจอสีสองครั้งอันนี้ใช้ได้นะ ดาว ดาวเขาเรียกว่าคนเกิดวันอังคารนี้ได้เปรียบ นะ ในรอบสิบปีเจอสีสองครั้งเจอครั้งที่หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ขวบ ห้าหกเจ็ดแปดขวบได้เนี่ยเจอสีสองครั้ง นะ ก็คือบริวารจรเป็นสีแต่เสาก็เป็นกาลกินี ช่วงนั้นก็ต้องเป็นเขาเรียกว่า ปีไหนที่ตกดาวพฤหัสบริวารจร เป็นสีเนี่ย เขาเรียกว่าต้องใจเย็นๆอังคารนี่มักจะดุนะต้องลดความดุเพราะอะไรเดชคือดาวเสาร์เป็นกาลกินี ปีนั้นถ้าเกิดว่าเข้มมากดุมากพูดจาแข็งแข็งมากก็จะเสียหาย เพราะว่าเดชเป็นกาลกินีจรเข้าใจไหมนะวิธีอ่านอ่านอย่างนี้นะครับ วิธีอ่านอ่านอย่างนี้มันจะวนไปเรื่อยนะลองผสมกันนะ คือของเดิมมันก็ยังอยู่นิ่งแหละ คาถาอันนี้เขาเรียกว่าคาถานะ บริวารอายุเดชสีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคาถา ตัวเนี้ยหมุนไปแต่หมุนหมุนไปมันก็จะหมุนไปทับตัวเดิมก็คือบริวารเป็นเดชนะบริวารเป็นเดชตัวเองก็จะเก่งกล้าขึ้นบริวารเป็นสีตัวเองก็จะเจริญเติบโตขึ้นบริวารจรเป็นมูละ อ่าทีนี้เราก็อ่านได้เลยเมื่อบริวาร จรเป็นสีใช่ไหมกาลกินีก็จรเป็นเดช เนี่ยมันก็จะหมุนวนกันไปมันจะไปแทนที่กัน มันก็จะไปแทนที่กัน บริวารจรเป็นสีและเดชเป็นอะไรอ่ะไอ้สีเป็นอะไรใช่ไหมก็นี่ไงบริวารอายุเดชสีสีก็เป็นมนตรี เห็นไหมเนี่ยพอเราตรงนี้หมุนมาตรงนี้ บริวารหมุนมาสีสีก็หมุนไปตรงนี้ตามตารางเลย นะ ตามตารางเลยไม่งงนะไม่งงอันนี้ง่ายๆนะถ้างงก็ลองทบทวนดูหลายๆรอบก็จะเข้าใจ นะครับนับไปเรื่อยอย่างนี้แหละถือว่าโอเค นะครับถือว่าโอเคก็ประมาณนี้นะปีไหนจอเป็นเดชเป็นสีก็ดีปีไหนจอเป็นกาลกินีก็แย่หน่อยอุตสาหะก็ไม่เบานะอุตสาหะก็แปลว่าต้องขยันปีนั้นต้องขยัน นะครับจรเป็นมนตรีก็ตัวเองก็ได้รับ เขาเรียกว่าสิ่งดีๆผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือไม่ตัวเราเองก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนฐานะเป็นผู้ใหญ่ ตกอายุก็แข็งแรง นะร่างกายสุขภาพดีตกเดชก็แน่นอนนะประมาณนี้นะครับอ่ะก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้มันดูเล่นๆสนุกกันไว้ดูกันเองนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็ลองนับกันดูนะครับว่าปีไหนปีนี้เป็นยังไงปีสองห้าหกสามเนี่ยตกอะไรกันอะไรกันยังไงแล้วก็ไปดูประกอบกับคลิปก่อนหน้านั้นที่ว่า เป็นดาวคาดแต่ละราศีนะจะได้เข้าใจว่าอ๋อปีนี้ตกกาลกินีหรือเปล่าถ้าตกกาลกินีแล้ว แล้วลัคนาราศีเมษถ้าดาว พฤหัสเป็นกาลกินี ทับลัคนา เนี่ยก็หนักเลยนะอันนี้ก็คือไปดูประกอบกับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็ต้องกด subscribe ไว้นะครับกดติดตามแล้วก็ใส่กระดิ่งนะครับจะได้ไม่ตามไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็เข้ามาชม เนื้อหาสาระในช่องได้นะครับยังไงต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์คำรามครับผู้ใหญ่ใจดีของเราเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันทั่วไปเครื่องดื่มสิงห์คำรามคำรามสู้คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ